สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ดวงรายปีค่ะ ดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เป็นคลิปที่อาจารย์ทำพิเศษให้กับแฟนช่องกิ่งฟ้า two four six five ถือว่าเป็น special clip มากๆนะคะ แต่ดวงรายเดือนอาจารย์จะทำต่อเนื่องให้ทุกท่านอยู่แล้ว แต่อันนี้ถือว่าเป็นดวงโดยภาพรวมรายปีละกันนะคะ ก่อนอื่นที่จะเริ่มทำนายคลิปอาจารย์ขออนุญาตอวยพรสำหรับทั้ง สิบสอง ราศีและทุกๆท่านที่ติดตามอาจารย์หรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ในปีใหม่นี้อะไรที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป หรือทิ้งไว้กับปีเก่า แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ให้มีความสุขมากนะคะ ให้มีสติปัญญาที่ดีนะคะ มีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีสติทุกๆอย่างก็จะย่อมดีตามไปด้วยนะคะ ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาทำอาชีพที่ดีนะคะ มีคนสนับสนุน มีคนเอ็นดู มีคนรักนะคะ แล้วก็เจอคนดีๆ เจอกัลยาณมิตร เจอมิตรภาพดีๆนะคะ คนไม่ดีหรือหรือสิ่งไม่ดีอะไรใดๆนะคะ ขอให้มีมีเหตุต้องออกไป หากมีปัญหาใดๆนะคะ ขอให้มันคลี่คลายหรือว่ามีทางแก้ไขมีทางออกให้กับปัญหานั้นๆ ขอให้คุณเองมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็หมั่นทำความดีนะ เพราะอาจารย์เชื่อเสมอการทำความดียังไงก็ย่อมได้ดีนะคะ จะเป็นเกราะที่ป้องกันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆก็จะมาเป็น สิ่งดีๆที่แบบคุ้มครองเรานะคะ แล้วก็เป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ยังเชื่อเสมอไม่มีใครทำชั่วได้ดีนะคะ ทำดียังไงก็ย่อมได้ดีนะคะ ไม่มีเป็นอื่นแน่นอน แล้วก็ขอให้ทุกท่าน เจอแต่ความสุขความเจริญชีวิตในชีวิตมากๆนะคะนะเรามาเริ่มต้นปีใหม่กันนะอ่ะก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปอาจารย์ก็ อยากแนะนำว่าใครที่อยากดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพวกพี่หินต่างๆ แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์โดยตรงเนี่ยคุณไปดู playlist ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ก็ได้ หรือว่าเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้านะคะแล้วก็เข้าไปใน playlist Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม สองร้อย กว่า episode หรือ อี พี นะคะไปไล่ดูเพลินๆได้เลย ดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเป็น timeless นั่นเองนะคะใครที่เหงาใครที่เบื่อไปไล่ดูเพลินๆกันได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่ต้องการดูเป็นดวงรายปี ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องนะคะ ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปว่าอาจจะทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆนะคะ ฉะนั้นมีโอกาสตรงหรือไม่ตรงมันเป็นเรื่องปกติ เพราะอันนี้ทำนายเป็นการกุศลให้กับทุกท่านดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้น เพราะสุดท้ายจะดีไม่ดีนะคะ ตัวเราเองต่างหากที่เป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่คำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าไพ่ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ รอบนี้อาจารย์จะใช้แต่ไพ่พระพิฆเนศล้วนๆให้กับทุกท่านนะคะ เหมือนเป็นการอวยพรอวยชัยนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ มาเรามาดูกันนะราศีเมษประจำปี สองห้าหกสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง Spiritual practice Prosperities อู้จ้าแล้วราศีเมษ เลิศนะคะ Eight of Cups Seven of Cups The Tower Four of Pentacles Six of Cups Nine of Wands Seven of Wands Page of Swords Seven of Pentacles Queen of Pentacles Four of Wands and the last one is Five of Wands โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไงก่อน ที่อาจารย์แบบอุ๊ยดีใจนะคะ ก็คือพลังงานของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่ามีค่ะอ่ามีความก้าวหน้า มีความเจริญเกิดขึ้นค่อนข้างสูง บางท่านเนี่ยอาจจะต้องออกจากสิ่งที่มันไม่ดี หรือสิ่งที่มันไม่ใช่ เหมือนเป็นการเดินออก หรือว่ามันเป็นการที่คุณอาจจะตาสว่างก็ได้กับบางสิ่งบางอย่าง ต้องเรียกแบบนี้เลยนะ มันเหมือนกับว่าท้องฟ้ามันกำลังจะสดใสมากขึ้นจากหลังจากที่อาจจะมืดมน มีปัญหาเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ แต่เดี๋ยวมันจะคลี่คลายหรือว่าคุณเองจะหาทางออกให้กับทุกปัญหาที่เข้ามาได้มากยิ่งขึ้น หรือมันแบบมีสติมากยิ่งขึ้นในการทำอะไรก็ตาม มีโอกาสที่คุณเองอ่ะ เอ่อจะมีโอกาสมีชื่อเสียง หรือว่ามีโอกาสที่จะมีการเงินที่ค่อนข้างมั่นคงมากกว่าเดิม หรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องธุรกิจของคุณก็ได้นะ บางคนอาจจะทำบริษัทต่างๆเองนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะตอนนี้การการทำงานของคุณในบริษัทต่างๆ หรือว่าความเป็นอยู่ของคุณมันจะเริ่มมีความมั่นคงเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะ บางท่านเนี่ยถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นนั่งสมาธิ หรือว่าเป็นคนที่หมั่นทำความดีหรือสวดมนต์หรืออื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องทำความดีทุกๆอย่าง พลังงานของคุณน่ะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชัดเจนมากนะ เป็นปีที่มีคนคุ้มครองนะคะ แล้วก็เป็นปีที่มีโอกาสที่คุณเองอาจจะ มีสติมากขึ้นในการทำอะไรมากขึ้นนะคะ คือมันเหมือนกับว่าความดีมันเป็นเกราะคุ้มกันให้กับตัวคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่หมั่นทำความดีหรือดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามา เพราะว่า พลังงานของคุณในปีนี้เหมือนพลังจิตแหละหรือความคิดของคุณน่ะคิดยังไงเป็นอย่างนั้นค่อนข้างชัดเจน ถ้าคิดไม่ดีก็เป็นไปตามนั้นทำไม่ดีก็เป็นไปตามนั้น ฉะนั้นเรามาระวังในสิ่งที่คุณทำหรือคุณคิดนะคะ แต่ถ้าคุณทำสิ่งดีๆหรือว่าตั้งสติในการที่จะคิดจะพูดหรือว่าลงมือทำอะไรก็ตามแต่ทำสำเร็จทุกประการดีมากๆ มีโอกาสที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่บางท่านเนี่ยได้ตำแหน่งที่สูงมากยิ่งขึ้น หรือว่าฐานะทางการเงิน ฐานะทางสังคมหรือครอบครัวของคุณดีขึ้น ถือว่าดีนะ เหมือนเป็นการจบจากสิ่งเดิมๆที่มันแย่ๆกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มันดีมากกว่าเดิม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เรื่องน่ายินดีนะคะ เรามาเริ่มดูการงานเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างปีนี้ The Fool ขึ้นมานะคะ The Emperor อืม The World ขึ้นมาด้วยนะคะ โอ้เอาเป็นว่า จัดว่าดี จัดว่าเลิศนะคะ เรื่องเรื่องการงานบางคนที่ทำอาชีพอิสระ หรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องแบบเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ หรือเป็นอาชีพที่อาจจะโคกับต่างประเทศ หรือเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงที่สุจริตอะเอาเป็นว่าดีหมดเลย ดีค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าพลังงานของบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะเหมือนหาอย่างอื่นทำมากขึ้น ด้วยความที่บางทีบางคนอาจจะแบบรู้สึกเบื่อกับงานเดิมที่ทำรู้สึกว่ามันมันมันทำรูทีนเดิมๆทำ เดิมๆมันเบื่อแล้ว เราอยากมีอะไรที่มันท้าทายเข้ามาในชีวิตบางท่านอาจจะแบบลาออกจากงานไปทำงานที่ใหม่ ได้งานที่ใหม่ที่ดีกว่ามากกว่าเดิมอีกนะ แล้วก็เหมือนตอบโจทย์ตัวเองอะในชีวิต มีคุณภาพในชีวิตดีมากยิ่งขึ้น บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีมีอีกอาชีพหนึ่งเสริมมาก็ได้นะคะ แล้วก็พอทำอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเสริมเนี่ยกลายเป็นว่าอาชีพเสริมอาจจะดีกว่าอาชีพหลักก็ได้ แล้วก็ค่อยผันตัวเองไปก็ได้นะสำหรับบางท่าน แต่บางท่านเนี่ยอาจจะทำสองอย่างควบคู่กันไปนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นสมมตินะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ชื่อเสียงของเรา หรือว่าบางคนอาจจะมีการไลฟ์สดขายของหรือว่าเอ่อบางท่านเนี่ยอาจจะพยายามสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสิ่งที่คุณทำคุณจะสร้างมันได้แน่นอน เพราะว่าการที่แบบคุณสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีมีโอกาสที่มีชื่อเสียงในแบรนด์ที่คุณทำหรือว่ามีชื่อเสียงในเอ่อในสิ่งที่คุณทำนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบมีคนรู้จักคุณมากขึ้นในสายงานที่คุณทำบางคนอาจจะแบบมีชื่อเสียงรู้จักกันแพร่หลายเลยก็มีนะคะ แล้วก็คุณเองมีความตั้งใจในการทำงาน แต่เหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยแต่ดีมาก ปาดเหงื่อแต่ดีมาก เนี่ยความมั่นคง เนี่ยแล้วก็คุณเองเนี่ยอาจจะแบบมีความก้าวกระโดดในชีวิตมากขึ้น แต่คุณเองอย่าคิดเยอะคิดมากนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คือที่อาจารย์บอกว่าอย่าคิดเยอะคิดมากหมายถึงว่า บางท่านเนี่ยอาจจะกังวลเยอะเกินไป รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ ดูถูกตัวเอง ไม่มีความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำ ตัดสิ่งเหล่านี้ทิ้งออกไปให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเอง เรามัวแต่ดูถูกตัวเอง เราเองจะไม่มีความสุข แล้วก็พลังที่อาจารย์บอกพลังจิตมันจะค่อนข้างแรงนะคะ ในปีนี้อย่าใช้ไปในทางที่ผิดนะคะ ใช้ในทางที่ถูกคือดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามา แล้วสิ่งดีๆจะตามมาตามพลังงานที่อาจารย์เห็นนะคะ แล้วก็มีการก้าวกระโดดจริงๆอืมแล้วก็เกิดความมั่นคงมาก เอาเป็นว่าดีนะคะ ดีมากๆ แต่ก่อนที่จะได้ดีอ่ะบางท่านอ่ะที่อาจารย์บอกก็คือมันอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาที่ตามมาก่อนนะคะ เคลียร์ปัญหาตรงนั้นจบสุดปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบเหมือนเกิดใหม่เลยอ่ะการเริ่มต้นใหม่ๆเลยนะคะ พลังงานของบางท่านที่อาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวกการจินตนาการ อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องศิลปะ การออกแบบความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน นะคะ ก็ค่อนข้างดีด้วยเช่นกัน พลังงานดีมาก มันเลยบอกว่าจบจากสิ่งเดิมเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดี บางคนอาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นกว่าเดิม แต่อยู่บริษัทเดิมแหละ อยู่ที่เดิมเลยทำงานที่เดิมเลย แต่มันมีการก้าวกระโดดมากขึ้น คือจบจากตำแหน่งเดิมไปตำแหน่งใหม่นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบทำกิจการของคุณรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ขยายกิจการ บางคนอาจจะมีการทำ product การทำการตลาดที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าปีนี้มันจะเป็นปีที่แบบเหมือนคุณกำลัง เห็นเห็นออกเห็นผลนะคะเหมือนแบบบางคนทำสวนทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยอ่าอาจจะต้องแบบใช้เวลาในการเพาะปลูกแต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นผลกำไรที่คุณได้เห็นชัดเจนแล้วอ่าเอาไปส่งขายได้อะไรเงี้ยดีหมดเลยใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพืชสวนไร่นาก็ดีด้วยเช่นกันนะคะเกษตรกรรมต่างๆค่อนข้างดีมากหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบพื้นบ้านอะไรที่แบบเป็นการอนุรักษ์ต่างๆดีหมดเลยนะคะอืมพลังงานดีมากดีดีจริงๆค่ะอ่ะไม่มีอะไรจะพูดมากมายนะคะอ่าขอให้คุณอย่าละความพยายามแล้วก็อย่าอย่าเบื่อจนเกินไปคือเหมือนบางคนขี้เบื่อเกินไปก็หาอะไรทำละกันนะคะอ่ามันจะได้ไม่เบื่อไปเที่ยวบ้างก็ได้ไปหากิจกรรมอย่างอื่นที่มันท้าทายความสามารถของคุณก็เป็นได้เป็นได้หมดเลยค่ะอืมนะคะมันจะช่วยได้เยอะมากๆนะ บางคนมีโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติมในสายงานที่คุณทำแบบอาจจะเรียนพิเศษเพิ่มเติมโดนอบรมหรือว่าเรียนภาษาเพิ่มเติมก็ได้เพื่อต่อยอดบางคนทำงานไปด้วยกำลังที่จะเรียนไปด้วยก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะมันอาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่วุ่นวายแล้วดีนะของคุณเรามาเริ่มดูการเรียนแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ The Empress ขึ้นมา The Wheel of Fortune เอาเป็นว่าไม่มีปัญหาอะไรการเรียนเลิศมากอืมใช้ได้ดีนะคะแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือคุณเองจะต้องแบบ เหมือนมีการโกงโกงของอาจารย์ไม่ได้หมายถึงว่าโกงข้อสอบนะคะ <laughs> เออโกงในที่นี้หมายถึงว่าต้องเรียนพิเศษเพิ่มเติมเพื่อรู้แนวข้อสอบหรือว่าอาจจะต้องเอ่อไปขอข้อสอบเก่าๆนะคะบางคนเนี่ยพวกโรงเรียนต่างๆอย่างเงี้ยอาจจะมีข้อสอบเก่าๆแบบพวกกวดวิชาหรืออื่นๆอันนี้อาจารย์ก็ไม่ทราบเนอะแต่เอาเป็นว่าการที่เราไปรู้อะไรบางอย่างล่วงหน้าหมายถึงว่ารู้แนวหรือว่าลองทำมันหรือว่าตั้งใจศึกษาหาความรู้อาจจะเสียเงินเพื่อไปเรียนพิเศษเสียเวลาหน่อยแต่พลังงานขึ้นดีมากดีมากๆมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสได้สิ่งที่คุณต้องการมีโอกาสสอบผ่านมีโอกาสสอบได้ แต่พลังงานของคุณบางท่านเนี่ยอาจจะต้องสอบหลายรอบลองหลายรอบถึงจะสำเร็จเพราะพลังงานมันขึ้น Wheel of Fortune ส่วนมากแล้วมันแปลว่าพลิกที่แบบพลิก สถานการณ์ที่เลวร้ายกลับกลายเป็นสถานการณ์ที่ดีก็ได้ฉะนั้นแปลว่าคุณเองต้องต้องมีความพยายามต้องตั้งใจต้องไปรู้แนวข้อสอบ ต้องเสียเวลาในการไปติวเพิ่มก็ได้ไปเรียนรู้เพิ่มติวกับเพื่อนก็ได้นะไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้แล้วแต่เราแต่โดยภาพรวมเนี่ยความพยายามของคุณจะประสบความสำเร็จดีมากบางคนอาจจะได้แรงกายแรงใจแรงกายแรงกายแรงแรงกายแรงใจจากคนที่เรารักหรือครอบครัวเป็นได้หมดเลยหรือว่าจากเพื่อนก็ได้เป็นได้หมดคือพลังงานขึ้นดีมากๆค่ะในเรื่องการเรียนมันเหมือนแบบประสบความสำเร็จอะหรือว่าสอบเข้าได้ตอนนี้บางคนอาจจะแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยสำเร็จทั้งสองทางดีทั้งสองทางเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จทั้งสองทางถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่คุณจะได้มันมานะคะบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าตอนนี้หาแนวทางตัวเองเจอแล้วอาจารย์คะหนูสอบตรงนี้ไม่ได้หนูไปสอบอีกที่หนึ่งหนูกลับได้ อะไรที่มันเป็นของเรามันจะเป็นของเรานะคะนะอาจารย์มองว่ามันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกนะคะแต่ก็ต้องผสมผสานในความพยายามเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีแนวทางในการดำเนินชีวิตของคุณต่อไปเองแหละเดี๋ยวเอาไว้ว่าเดี๋ยวคุณจะค้นหาตัวเองเจอมากขึ้น นะคะในปีนี้บางคนอาจจะเรียนภาษาเพิ่มเติมเรียนได้เลยดีมากๆเรียนผ่านสื่อสื่อออนไลน์ก็ได้นะหรือว่าไปเรียนตัวต่อตัวคือมันเป็นการแบบเรียนรู้เพิ่มเติมแบบพลังงานลักษณะนี้คือแบบบวกเพิ่มเรียนเพิ่มอ่านเพิ่มตั้งใจเพิ่มสำเร็จแน่นอนดีมากนะคะรสเลอประเสริฐศรีมากจ้ะอืมเรามาดูต่อนะคะสำหรับ การเงินนะคะการเงินเป็นยังไงบ้าง การเงิน Ace of Wands Four of Cups The Death อืม การเงินของคุณนะ จริงๆมันก็เข้ามาเรื่อยๆแหละ แต่มันมีเหตุออกไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ มันเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ อืม พลังงานของคุณนะ มันเหมือนหาเงินเก่ง หาเงินดี อืม มีเงินเข้ามา แต่มันเหมือนหมดไปกับ คืออันนี้ทำนายกว้าง อย่าเอาไปเครียดหรือเอาไปคิดมากคิดเยอะนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเพื่ออยู่เหนือดวง ไม่ใช่ไปตามดวง นะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะหมดไปกับเรื่องงานสีดำ หมดเงินไปกับเรื่องสุขภาพของตัวเราเองหรือครอบครัวหรือเปล่านะคะ ดูดีๆ แล้วก็ให้ระมัดระวังดีๆแล้วกันนะคะ อะไรจะเกิดมันต้องเกิดอะค่ะ คือมัน มัน คือคนเราเนี่ยในชีวิตของเรามันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกค่ะ มันก็เหมือนมีเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีปะปนกันไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นรสชาติแล้วก็สีสันแล้วก็บทเรียนในชีวิตประสบการณ์ในชีวิตที่เราหาที่ไหนไม่ได้นะคะ ถือว่าเราต้องเรียนรู้ของความเป็นมนุษย์แหละมันต้องเจอนะคะ แต่พลังงานลักษณะนี้มันเหมือนก็หมดเงินไปกับศัลยกรรมก็ได้นะ บางท่านอาจจะเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะ หมดเงินไปกับความสวยความหล่อของเราก็ได้ หมดเงินไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นสำหรับเราทำให้ตัวเองดูดีก็เป็นได้หมด หรือบางคนสมัครฟิตเนสค่ะอาจารย์ค่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นได้นะคะ แต่โดยภาพรวมการเงินของคุณน่ะ มัน มันเหมือนกับว่าเข้ามาเยอะ แต่มันมีเหตุใช้ออกไปเยอะมาก เอา เอาง่ายๆว่าคุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นการดูดวงอ่ะเราจะได้เอ่อเตือนสติตัวเราเองได้ว่า เฮ้ยแก อย่าแบบมีกิเลสเยอะเกินไป <laughs> ใช้เงินเท่าที่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นตัดออกบ้างก็ดี ไม่งั้นเงินเราจะหมดออกจากกระเป๋านะคะ ต้องใช้สติในการใช้ตังค์ ไม่งั้นสตางค์จะออกจากกระเป๋าเยอะมากๆเลยนะคะ อืม เพราะว่าพลังงานของคุณอ่ะ มันเหมือนมีเหตุออกไปกับสิ่งอะไรก็ไม่รู้นะคะ หาเงินก็หาเงินได้เยอะนะ แต่มันหมดไปกับอะไรไม่รู้ แต่บางท่านอาจจะหมดไปกับ อ่า บางคนอาจจะหมดไปกับสิ่งที่เป็นความสุข ผ่อนนู่นผ่อนนี่ผ่อนบ้านผ่อนรถมันจำเป็นต้องใช้ต้องอยู่อาศัย หรือบางคนอาจจะแบบหมดไปกับสิ่งที่เรามีความสุข หมดไปกับสัตว์เลี้ยงค่ะอาจารย์ค่ะ <laughs> หมดไปกับของแบรนด์เนมค่ะ เดี๋ยวหนูก็ขายได้ค่ะอาจารย์อะไรเงี้ย คือ คือลักษณะนี้มันเป็นลักษณะของคำว่า อาจจะหมดไปกับสิ่งที่คุณเองอาจจะลงทุนเพื่อขายในอนาคตก็ได้นะ หมดไปกับที่ดินก็ได้ เพราะว่าลักษณะนี้มันเป็นได้ว่าที่ดิน แต่บางคนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือมรดกตกทอดค่ะ เพราะว่าพลังงานที่อาจารย์เห็นมันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนได้เงินเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะคะ เอ่อ ถ้าได้เงินเป็นกอบเป็นกำเยอะเนี่ยมันคือมรดกตกทอดหรือได้ที่ดินบ้านรถหรืออะไรอะไรเงี้ยหรือแบบเงินทองอะไรต่างๆก็ได้หรือบริษัทต่างๆก็ได้ ถ้า ถ้าไม่งั้นมันแปลว่าคุณได้เงินมาจากความสามารถของคุณล้วนๆนั่นแหละนะคะ ความสามารถการทำมาหากินความตั้งใจของคุณ แต่มันก็มีเหตุออกไปเท่านั้นเอง ฉะนั้นมันอาจจะแบบเหมือนมีการแบ่งส่วนกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ เป็นได้หมดก็ใช้สติเยอะๆแล้วกันนะคะ มัน มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะ ใน ในการใช้ตังค์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ เอ็นดูเขาแล้วเอ็น เอ็นโลค่ะนะคะ เพราะลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าถ้ามีคนขอหยิบยืมตังค์เนี่ยอาจจะได้คืนยากมากนะคะ บางคนบอกอาจารย์คะ หนูไม่มีตังค์ที่จะให้ใครหยิบยืมตังค์ค่ะ หนูถือว่าหนูโชคดีใช่ไหมคะ <laughs> ถือว่าโชคดีละกัน เพราะว่าพลังงานลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าถ้าให้คนหยิบยืมตังค์อ่ะโหคุณจะลำบากเลยนะอืมอย่าเบียดเบียนตัวเองเลยนะคะไม่จำเป็นอย่าให้เด้อดูดีๆแล้วกันอืม เรามาดูนะคะสำหรับคนโสดนะคะเรามาดูความรักละคนโสดเอาโสดสนิทก่อนนะคะ Nine of Swords นะคะ Justice นะคะ The Hierophant อาจารย์บอกอาจารย์เอ่อบอกอาจารย์อาจารย์คะเมื่อไหร่หนูจะมีคู่คะจะมีแฟนคะเออปีนี้มันเหมือนกับว่ามีความ <laughs> มีโอกาสที่จะมีคนคนเข้ามายากเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าสมมติคุณปิดกั้นในความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมาบางท่านอาจจะไม่พร้อมที่จะมีใครลักษณะนี้มันเหมือนเป็นแค่จินตนาการขึ้นมาหรือว่ามันมีคนเข้ามาแล้วแต่ก็สุดท้ายก็ยังไม่ใช่หรือว่ามาแล้วเขาก็ไปอยู่ดีนะคะคือเอาเป็นว่า พูดตรงๆนะปีนี้ถ้าคุณอยู่เป็นโสดอะชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนของคุณขึ้นมากนะแต่ถ้าคุณมีแฟนเมื่อไหร่นะคะในคนที่เป็นคนโสดก่อนนะเอาโสดสนิทนะคนถ้าคุณมีแฟนเมื่อไหร่บางทีบางครั้งมันอาจจะ drop หรือดึงสิ่งนั้นลงมาได้ จริงๆการที่ drop ไม่ได้หมายถึงว่าดวงตกเพราะว่าเรามีแฟนนะแต่มันอาจจะแปลว่าคุณโฟกัสผิดจุดนะคะบางคนพอมีแฟนปุ๊บไปใส่ใจเรื่องแฟนลืมเรื่องการเรียนลืมลืมการเรียนลืมการงานลืมหมดทุกอย่างนะคะมันอาจจะเป็นลักษณะ คุณคือคุณแบ่งแยกไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยู่โสดชีวิตดวงของคุณจะค่อนข้างขึ้นนะคะแต่แค่ว่าถ้าคุณต้องมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ตรงสเปคเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอาจจะเป็นคนที่เนิบๆเรื่อยๆหรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเราหรือเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือโตกว่าเราในเรื่องความคิดอะค่ะแล้วก็บางท่านอาจจะแบบได้คนที่มีตำหนิบางคนที่อาจจะแบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วไปเจอใครสักคนหนึ่งก็ได้นะเป็นได้หมดเพราะว่าลักษณะเนี้ยถ้าคนที่มีตำหนิ มันอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงหรือเป็นคนที่ชาวต่างชาติก็ได้ต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาหรือเป็นลูกครึ่งก็ได้หรือคนไทยต่างแดนก็เป็นได้คือเหมือนว่าก็อาจจะเจอรักที่แบบระยะไกลอะทางไกลต่างๆก็ก็เป็นได้หมดค่ะแต่โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณต้องพิจารณาในเรื่องความรักให้ดีมากกว่านี้คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ มันอาจจะแปลว่าศึกษากันนานนิดนึงนะคะแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมันอาจจะมีคนเข้ามาบ้างต้องเรียกว่ากระปิดกระปอยค่ะอาจารย์ <laughs> อาจารย์เรียกกระปิดกระปอยเลยเหรอคะใช่ค่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบ มาแบบไม่ชัดเจนอะประมาณนี้นะคะเรามาดูความรักที่มีคนคุยแต่ไม่ชัดเจนนะคะหรือสถานะคลุมเครืออยู่เป็นยังไงบ้าง อ๋อ The Hangman ขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับว่าคุณยังจมปลักอยู่คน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 เดิมนะยังยังบางคนเนี่ยอาจจะลืมแฟนเก่าคนเก่าไม่ได้บางท่านเนี่ยอาจจะมีคนรักเก่ากลับคืนมาหรือเปล่านะคะ จริงๆสำหรับคนที่โสดสนิทเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีคนรักเก่ากลับคืนมานะมาคุยหรือเปล่าอืมหรือว่ามาเคลียร์ใจหรือว่ามาแค่คุยเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าก็เหมือนกันก็เช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะคุณเองอาจจะแบบมีคนคุยสักคนหนึ่งอยู่หรือคุณอาจจะคุยกับคนที่แบบเป็นแฟนเก่าของเราอยู่ตอนนี้ก็ได้หรือบางคนคุยอยู่กับใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมีแฟนเก่ากลับมาคุยหรือเปล่าหรือคนรักเก่าหรือว่าคนที่คุณเคยคุยเก่าๆหรือเพื่อนเก่ากลับมาคุยหรือเปล่า ลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าคุณเองจะวนเวียนกับคนเดิมๆนะคะ หรือว่าคุยกับคนเดิมๆรู้สึกดีกับคนเดิมๆไม่ไปไหนนะคะ ถ้าในลักษณะเนี้ยถ้าคุณคุยกับคนเดิมมานานมากแล้วมันมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์คือชอบกันมากขึ้นหรือถึงขั้นเป็นแฟนกันเหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็จะไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนถ้ามันไม่ใช่มันจะไปไวมากอะแต่ถ้ามันใช่มันก็จะยังวนเวียนกันอยู่ไปเรื่อยๆ ถ้าพูดพูดตรงๆเหมือนบุญและกรรมมันยังยังสัมพันธ์ต้องชดใช้กันอยู่ หรือว่าต้องชดใช้บุญกันอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่หรอกเหมือนมาร่วมร่วมบุญกันอยู่หรือเปล่า เป็นได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานลักษณะนี้คือยังไม่ไปไหน ก็คือยังเป็นความสัมพันธ์คือแบบไปเรื่อยๆคือเฉยๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ มีโอกาสที่จะใช่เหมือนกันนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนเป็นยังไงบ้าง คนที่มีแฟน Eight of Swords ขึ้นมา อืมอืม เอ่อ ต้องระมัดระวังนะคะว่ามีการทะเลาะกันถึงขั้นเลิกลาเหมือนกันนะคะ อาจารย์ไม่อยากพูดคำนี้นะคะ แต่ที่อาจารย์พูดเพราะว่าจะได้ระวังตัวไง การดูดวงก็อยู่เหนือดวงเข้าไว้นะคะ ไม่ใช่ไปตามดวงนะคะ ดูเพื่อเรามาระวังตัวเองไม่ใช่ไปเครียดกับดวงนะคะ ฉะนั้นถ้าเราเครียดอย่าเพิ่งมาดูตรงนี้นะคะ ต้องบอกไว้เลยตรงๆเลย แต่ถ้าเราดูเพื่อเป็นแนวทางเราจะได้รู้ว่า เออ ถ้าเราจะทะเลาะกับแฟนคิดก่อนพูดก่อนนะ คนนึงร้อนอีกคนนึงต้องรีบเย็นทันทีเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าร้อนกับร้อนเจอกันเป็นไฟปะทุกันเลยระเบิดปรมาณูตุ้มเป็นโคโค่ครันช์เลยไม่ได้เนาะ เพราะลักษณะนี้ของคุณเนี่ยมันเป็นลักษณะของว่ามีปัญหาคุยกันไม่รู้เรื่อง เหมือนเด็กๆคุยกันอะทะเลาะกันเนี่ยมันปัญหาที่แบบเหมือนมีความงองแงงอะที่ไม่มีความเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือบางคนอาจจะเอาแต่ใจไม่เข้าใจกันมีอารมณ์ร้อนใส่กัน ระมัดระวังนะว่าจะไปจากกันสูง ถ้าไม่ไม่ถนอมน้ำใจกันดีๆ หรือว่าไม่พยายามคุยกันดีๆนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมีความอกหักเกิดขึ้นนะแต่เอาเป็นว่าถามว่าถ้าสมมติมันไปต่อคนนี้คนนี้ไม่ได้มันจะมีคนอื่นต่อไหมขอดูนิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็มีคนอื่นเข้ามา อืมนะคะ แต่ถ้าคุณทั้งสองคน คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็บางทีอาจจะแปลว่าห่างกันสักพักแล้วกลับมาคุยกันก็ได้นะ อ่า หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่า เออเราเว้นระยะกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกัน เอ่ออาจจะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นลักษณะคำว่า on off หรือว่าบางคนอยู่ไกลกันมาก ทะเลาะกันง้องแง้งกัน อืม แต่พออยู่ใกล้กันทะเลาะกันหนักกว่าเดิมอีกนะบางท่าน อืม เอาเป็นว่าพลังงานของคุณน่ะ ถ้าสมมติคนนี้มันไม่ใช่จะมีเหตุออกไป แล้วอาจจะเจอคนที่ใช่มากกว่าเดิม หรือเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ แต่อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกลากัน ถ้ามันใช่ก็คบต่อแหละ ถ้าคุณรักกันมากพอจูงมือจับมือกันไปพร้อมกันนะ แล้วมันจะยิ่งดีนะ ก็คือไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรตามมา คุณเองต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ แล้วก็รู้จักกันให้อภัยกัน มันก็จะอยู่ได้นานนะคะ แต่ถ้าลักษณะนี้ถ้าสมมติคุณ <laughs> ไม่ต่อสู้กันอ่ะ มีโอกาสไปจากกันสูงนะคะ ฉะนั้นให้เรามาระวังเรื่องสิ่งเหล่านี้มากๆ เรามาดูสำหรับคนที่แต่งงาน คนที่แต่งงานช่วงนี้อาจจะวุ่นวายกับการมีบุตรมีลูก บางคนอาจจะมีบุตรมีลูกก็ได้ มีการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่โดยภาพรวมไม่ค่อยมีอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงถึงขั้นแบบหย่าร้างกันนะคะ ไม่ใช่แบบนั้น คือบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยทุ่มเทในการหาเงินเลี้ยงครอบครัว หรือว่าหาเงินที่จะเลี้ยงลูก หรือบางคนกำลังที่จะสร้างครอบครัวให้เป็นทองแผ่นเดียวกันที่มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะอยากมีสายสายใยคล้องความสัมพันธ์ของคุณก็คือบุตรคือลูก บางคนอาจจะมีอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะไปโฟกัสที่บุตรที่ลูก แต่โดยภาพรวมจริงๆครอบครัวของคุณน่ะก็โอเคนะ แต่แค่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปรับทัศนคติกันบ้าง ก็มีการง้องอนกันบ้างตามภาษาลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้าง แต่โดยภาพรวมก็คือยังไม่ไปจากกันนะคะ คือมันเหมือนกับว่ายังยังยังต้องคบกันต่อ ยังต้องไปกันต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็เลยบอกว่า เออ ก็ก็มีปัญหาเล็กน้อยค่ะ แต่เดี๋ยวก็แก้ไขกันได้ สุดท้ายก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ ถือว่าดี เรามาดูสำหรับคน อ่าสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพระมัดระวังนะคะเอ่อเรื่องน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแบบว่า กินเอ่อพวกเครื่องดื่มต่างๆ ระวังพวกมึนเมาต่างๆทำให้เกิดอุบัติเหตุได้จากการขับรถนะคะ บางทีเราเราเองเนี่ยเมานะขับปุ๊บอย่างเงี้ยไปชนคนอื่นคนอื่นเดือดร้อนอีกนะคะ สร้างวิบากกรรมอีก ฉะนั้นอย่าทำฉะนั้นอยู่บนความไม่ประมาทมีสติให้มากๆนะคะ ถ้าดื่มหรือว่าปาร์ตี้สังสรรค์อะไรก็ไม่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นจะดีที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็พลังงานลักษณะนี้เนี่ยเอ่อเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วมันมีโอกาสที่จะหาย ถ้าสมมติคุณป่วยหรือเป็นอะไรที่มันพอรักษาได้อยู่นะคะ มีโอกาสที่จะหายหรือบางคนอาจจะเป็นโรคประจำตัวมันก็จะทรงๆไม่ได้แบบไม่ไม่ดีไม่แย่ก็คือไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ บางท่านให้เรามาระวังแค่เรื่องบริเวณปวดขาปวดกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคำว่า เอ่อเหมือนออกกำลังกายเยอะก็ได้ หรือว่าเดินผิดท่านั่งผิดท่าหรืออะไรสักอย่าง คือเป็นการนอนตกหมอนก็ได้ มันจะเป็นบริวารแบบบริเวณแบบอ่าเรื่องเรื่อง muscle pain ต่างๆ เรื่องกล้ามเนื้อต่างๆ แล้วก็บางคนนั่งนานเกินไป ออฟฟิศซินโดรมถามหาหมดเลยนะคะ ฉะนั้นยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายบ้างโยคะบ้างจะช่วยได้เยอะมากๆนะคะ หรือว่าไปนวดหรือกายภาพบำบัดก็จะช่วยได้นะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ไม่มีอะไรหนักหนาค่ะเอาจริงๆแล้ว สำหรับเรื่องการทำบุญแนะนำเลยนะว่าการทำบุญของคุณบริจาคของมือสอง อย่างเช่นเสื้อผ้าอะไรที่แบบยังเป็นประโยชน์ให้คนอื่น หรือว่า แนะนำว่าพลังงานของคุณถ้าเป็นการถวายผ้าไตรให้กับพระสงฆ์จะยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าบางท่านอยากจะทำอย่างอื่นก็คือเป็นการบริจาคสิ่งของให้คนยากไร้นะคะ คนที่ไม่มีนะคะ หรือว่าเป็นอาหารโรงทานจะยิ่งดี แล้วก็พลังงานของคุณอีกหนึ่งอย่างนะ เกี่ยวกับ คือที่อาจารย์เห็นคือบริจาคเลือดได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นการทำพวกโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ หรือว่าเกี่ยวกับพวกพวกแบบ คนที่ผู้ป่วยติดเตียงต่างๆ จะยิ่งดีนะคะ คืออาจารย์บอกเสมอยิ่งให้เรายิ่งได้แต่ต้องให้โดยไม่เดือดร้อนนะคะหนึ่งบาทก็คือบุญบางคนอาจจะเป็นจิตอาสาก็ได้ เพราะว่าพลังงานอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือเอ่อเป็นการช่วยเหลือคนที่เอ่อพิการทางสายตาหรือเอ่อหรือว่าอ่านหนังสือคนพิการบอดคนพิการตาบอดฟังก็ได้นะ หรือว่าไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกโลงศพ บางคนถ้ากล้าหน่อยก็ล้างป่าช้าต่างๆนะคะ ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่า เอ่อทำเท่าที่ไหวละกัน คือพลังงานแบบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบคนที่แบบคนที่เสียไปแล้วก็ได้ ก็คืออย่างที่บอกคือบริจาคโลงศพหรือผ้าห่อศพต่างๆนะคะ อย่างอาจารย์จะทำที่โรงพยาบาลตำรวจพวกผ้าห่อศพต่างๆนะคะ กับคนที่เป็นญาติอ่าเขาเรียกว่าเป็นคนเสียชีวิตที่ไม่มีญาติอะค่ะอ่าศพไร้ญาติประมาณนั้นจะยิ่งดีนะคะอ่าก็ทำเท่าที่ไหวละกันอย่างที่อาจารย์บอกเอาแบบไม่มีเบียดเบียดเบียนตัวเองนะคะ การทำบุญอีกรูปแบบก็คือการที่ ร่วมยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนะคะ แล้วก็หมั่นทำความดีในการทำบุญต่างๆ หรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิ การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างให้แล้วนะคะหรือว่าไปหาเพิ่มเติมใน Google ได้เลยนะคะ แต่ถ้าบทเบสิกจะเป็นอาราธนาศีลห้าอารังสัมมาพหุงชัยปริชินพรชินมชรแปะเมตตากรวดน้ำ ไม่ว่าคุณทำบุญไม่ว่าจะเป็นการโอนหรือว่าทำบุญในรูปแบบไหน ยิ่งกรวดน้ำยิ่งดีทำเป็นประจำจะยิ่งดี หรือว่าถ้าลืมกรวดน้ำรวบยอดก็ได้นะคะทำเป็นประจำเหมือนเป็นการแบบบริสุทธิ์อะเราตั้งใจทำก็กรวดน้ำลงไปนะคะ ยิ่งดีกรวดน้ำเป็นประจำนะ ชาวราศีเมษจะยิ่งดีต่อตัวคุณ แล้วก็ ถ้าบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นในการทำบุญนะคะ ก็คือเอ่อหรือทำให้เกิดสมาธิอาจารย์เอ่อจะบอกว่าอย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนอยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็อย่าลืมบุปการีพ่อแม่ผู้มีพระคุณสำคัญอันดับหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่ดูแลพ่อแม่มีความกตัญญูด้วยนะคะ หรือว่าเอ่อบางท่านเนี่ยเอ่อบอกว่าอาจารย์คะหนู พ่อแม่หนูอาจจะไม่ไม่ไม่โอเค หรืออะไรก็ตามแต่อาจารย์เข้าใจโลกเรามีสองมุม ฉะนั้นก็กตัญญูเท่าที่ไหวทำเท่าที่ไหวละกัน ที่เหลือก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราทุกๆคน คือคนเราทำดียังไงก็ย่อมได้ดีไม่มีใครทำชั่วได้ดีนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ขอฝากเอาไว้แค่นี้ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ แล้วก็สิ่งที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ อย่าลืมติดตามนะคะเอ่อ Facebook Fanpage นะคะ ดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้า Stone สองสี่ห้า ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า ได้เลยค่ะ